ค่ะพบกับร้านรถไถมือสองอีกเช่นเคยค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านของเรามารีวิวรถไถหนึ่งรายการค่ะ เป็นคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้สภาพเดิมทุกจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี เป็นเครื่อง เป็นผานพวน เป็นผานดันดินหน้า เบาะต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เราเปิดขายราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ หกแสนเก้าหมื่น บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด ค่ะ เชิญชมรีวิวแบบคร่าวๆกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ดูรีวิวคร่าวๆแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ขอขอบพระคุณค่ะ